สวัสดีครับผมพบกับผมอีกแล้วนะครับผม My Style Barber กับวันนี้เรามารีวิวได Solis นะครับผมเป็นได เพิ่งมาใหม่เข้าประเทศไทยใหม่ๆนะครับผม แล้วก็จะเป็นกระแสนะตอนนี้ด้วยนะครับผมโอเคเรามาดูเลยว่าฟังก์ชันของเขามีแบบไหนบ้างหลังจากการใช้มีปัญหาอะไรไหมหรือ <coughs> การตั้งค่าฟังก์ชันของเขามีอะไรบ้างนะครับผม ที่จริงไดตัวนี้มีหลักๆเลยนะครับผมก็คือฟังก์ชันของเขาก็จะมากับตัวตัวไดอยู่แล้วนะครับผมก็จะมีทั้งหมด ห้า อันนะครับผมอยู่ในข้างกล่องนี้เลย ถ้าใครอ่านภาษาอังกฤษก็ค่อนข้างที่จะได้เปรียบนะครับผมสามารถตั้งค่าในตามด้านหน้าด้านหน้านี้ได้เลยนะครับผมโดยเขามีมาอยู่แล้วนะครับผมเราไม่ต้องไปตั้งค่าให้มันเหนื่อยอ่ะคือมันมีมาอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับผมกดเลือกปุ่มฟังก์ชันก็ใช้งานได้เลยนะครับผมหลักๆก็จะมีปุ่มแบบ หลักๆก็จะมีฟังก์ชันคือดูแลเส้นผมถนอมเส้นผมเป่าผมแห้งง่ายอะไรอย่างนี้นะครับผมก็จะหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับผมอันนี้ผมมาไปไวๆหน่อยนะครับผมอ่ะเรามาดูตัวไดบ้างนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับผมส่วนตัวไดนะครับผมหลักๆแล้วก็จะมีปุ่มกดทั้งหมดสี่ปุ่มนะครับผมก็เป็นปุ่มปิดเปิด ปุ่มความเย็นนะครับผมปุ่มเพิ่มลมแล้วก็เพิ่มความร้อนนะครับผม ส่วนสำหรับผมนะครับผมผมว่าไอ้สองปุ่มด้านหลังเนี่ยมันไม่ไม่ไม่มีข้อสำคัญอะไรนะครับผมแล้วแล้วยกเว้นว่าเราอยากให้มันร้อนหรืออยากให้มันลมแรงแค่นั้นเองนะครับผมแต่หลักๆเลยก็คือการใช้งานของมันจริงๆก็คืออยู่สองปุ่มด้านหน้านะครับผมอันนี้ผมต้องขอบอกก่อนนะครับผมผมเองก็ไม่ได้เป็นนักรีวิวตัวจริงแล้วก็ผมเองก็ไม่ใช่เป็นนักใช้ไดที่มันอุ้ยเก่งมาจากโลกไหนอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับผมแค่อยากรีวิวในความรู้สึกของผมหรือว่าเพื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนกับเพื่อนกับเพื่อน กับเพื่อนในอาชีพเดียวกันเท่านั้นเองนะครับผมโอเค ติดอ่างนิดๆนะครับผมไม่อ่าต้องขออภัยด้วยนะครับผมโอเคเรามาดูก่อนเลยว่าทำไมผมบอกว่าปุ่มสองปุ่มนี้สำคัญมากโอเคสมมุติว่าเราเปิดขึ้นมาก็คือตรงกดปุ่มนี้ค้างไว้ก่อนหนึ่ง สอง สามโอเคกดมาปุ๊บถ้าเราอยากเปลี่ยนฟังก์ชันน่ะสมมุติว่าเราเปิดมาอย่างเงี้ยมันอยู่ในฟังก์ชันไหนมันจะโชว์ตรงนี้ก่อนเลยว่าตอนนี้เราอยู่ในโหมดตัวไหนระหว่างห้าโหมดเนี่ยมันอยู่ในโหมดตัวไหนแต่ถ้าเราอยากเปลี่ยนฟังก์ชันก็คือให้กดตัวปิดเปิดนี่แหละกดรอบนึง มันจะ reset ไปเป็น ธรรมดาเลย เห็นไหมฮะมันจะไป reset ไปเป็นแบบเป็นโหมดที่หนึ่งเลยกดที่สองปั๊บ มันจะเป็นโหมดที่สองเลย กดสาม มันจะเป็นโหมดที่สามเลยกดสี่มันจะเป็นโหมดที่สี่เลย กดห้า มันจะเป็นโหมดที่ห้าเลย อันนี้แล้วแต่เราเลยว่าเนี่ยเราอยากเป่าผมแห้งใช่ไหมอ้าวอยากได้ลมแรงใช่ไหม ไม่ต้องมีฟังก์ชันอะไรเลยนะคือไม่ไม่ต้องแทบตรงนี้ไม่ต้องแตะเลยโอเคนะครับผมไม่แทบจะไม่ต้องแตะเลยเราสามารถเลือกได้เลย แต่ระหว่างที่เลือกอ่ะเวลาเราทับ สมมติว่าเราเลือกฟังก์ชันเสร็จแล้วเนี่ยก็คือว่ามันไม่จบแค่นั้นดีครับผมพอดีว่าเราปกติเราจะไดอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยมือเรามันจะไปไปโดนไปโดนลมปุ่มเย็นเย็นบ้างปุ่มเพิ่มอุณหภูมิบ้างปุ่มนี้บ้างคือเวลาเราจับอย่างเงี้ยมันโดนอยู่แล้วนะครับผมก็คือปัญหาว่าปุ่มเนี้ยมันคือเขาทำมาดีเกินปุ่มนี้แค่บางทีเนี่ยเราเอามือไปไปแตะเบาๆอ่ะคือเหมือนแค่เราไม่ได้จับสัมผัสเลยนะเราสัมผัสเบาๆอ่ะตึกเดียวไปเลยเนี่ยแบบบางทีแทบจะไม่ได้กดด้วยซ้ำอ่ะแต่ผมรู้สึกนะเราอาจจะเวลาเราไดเราใช้อาจจะกำแรงๆอะไรเงี้ย ปึ๊กเดียวไปเลย กดโดนนิดเดียวไปเลยอะไรเงี้ยปุ่มเขาค่อนข้างที่จะดีเลยอ่ะมันก็เลยแบบเปลี่ยนจากที่เราแบบอ้าวลมทำเมื่อกี้ลมเบาพอกดโดนอีกนิดนึงอ้าวลมมันก็ แรงขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ย ตอนแรกก็งงว่าเอ๊ะทำไมมันไม่มีปุ่มล็อกนะล็อกความร้อนหรือล็อกแบบที่เราอยากใช้เลยอะไรเงี้ยจริงๆมันมีนะครับผมแต่ว่าผมไม่ได้อ่านคู่มือเพราะอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกโอเคนะครับผม พอเสร็จแล้วเนี่ยผมก็มาหาเจอว่าเอ๊ะมานั่งเล่นมานั่งดูว่าเอ๊ะมันกดล็อกตรงไหนกดปิดเปิดตรงไหนไอ้กด แบบ อยากใช้ฟังก์ชันเนี้ยเราต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับก็มาเจอว่าสมมุติว่าทุกคนเปิดเปิดมาแล้วเจอโหมดเนี้ย อ่า แล้วทุกคนอยากใช้โหมดเนี้ยไปตลอดไม่อยากเปลี่ยนก็คือกดปุ่มตรงเย็นนี้นะครับผม หนึ่ง สองมันจะเป็นลูกกุญแจขึ้นมา พอเป็นลูกกุญแจขึ้นมาเนี่ยเราไปโดนตรงไหนมันก็ไม่เปลี่ยนโหมดฮะนะมันก็จะอยู่ในโหมดนั้นเลย มันจะอยู่ในโหมดนั้นเลยเราเป่าจนแบบแห้งหรือเสร็จผมเสร็จแล้วเราก็กดกลับมาใหม่แต่ปิดก็ไม่ปิดนะเนี่ยถ้าผมกดปิดก็ไม่ปิดนะเพราะว่ามันล็อกไว้แล้วต้องปลดล็อกก่อน การปลดล็อกก็เหมือนเดิมกดปุ่มตรงนี้ ตัวนี้นะครับผม กดปุ่มตัวนี้สองรอบ ปึ๊บ เนี่ยพอปลดล็อกแล้วถึงจะปิดได้ เห็นไหมครับผมถ้าเราอยากใช้โหมดไหนเนี่ยพอเราเจอโหมดที่เราชอบแล้วเนี่ยเราก็กดตรงนี้เลยค้างไว้เลยไอ้กดกดตรงเนี้ย สองรอบนะครับผมกดแบบไวๆเลยแบบปึ๊บปึ๊บมันก็จะเป็นล็อกล็อกแล้วก็ใช้ไดจนเป่าจนเสร็จทรงอะไรเรียบร้อยแล้วเราค่อยกดล็อกแล้วก็ปิดได้เลย ส่วนด้านหลังเนี่ยสำหรับผมว่าแทบจะไม่จำเป็นต้องใช้เลยนะ เพราะว่ามันแค่แบบเพิ่มความร้อนเพิ่มลมเฉยๆแต่ตัวเนี้ยในตัวของเขาเนี่ยเขามีมาแล้วทั้งหมดห้าโหมดอันนี้ยังอันนี้โหมดที่หนึ่งนะครับผมเรากด กดต้องปุ่มปิดเปิดนะครับผมหนึ่งรอบ จะเปลี่ยนโหมดทันทีเลย เห็นไหมฮะ พอกดปุ่มอีกรอบหนึ่ง มันจะเปลี่ยนโหมดทันทีเลย เนี่ย โอเคถ้าชอบลมประมาณนี้ไดประมาณนี้ได้ก็เป่าประมาณนี้เลยถ้าไม่ชอบก็กดเลื่อนไปอีก อ่าจะเปลี่ยนโหมดอีกอีกโหมดหนึ่งเลย อันนี้น่าจะเป่าผมแห้งนะครับผมเนี่ยเราจะเป่าผมแห้งนะครับผมปื๊ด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 เราก็แล้วกับเราเลยถ้าเราชอบโหมดนี้เราก็แค่กดเนี่ยปึ๊กปึ๊ก ล็อกแล้ว อ่าแล้วก็ใช้งานปกติเลยไดเป่าเสร็จทรงอะไรเสร็จสับแล้วค่อยปลดล็อก โอเคเสร็จแล้วก็ปิด เสร็จแล้วก็เก็บ แค่นั้นเองอันนี้หลักๆของมันก็คือประมาณนี้จริงๆนะครับผม ไม่มีอะไรเลยถ้าเราแบบเข้าใจในฟังก์ชันของเขานะ ไม่คุณไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรหรอกก็คือคนเลือกฟังก์ชันของเขาอ่ะเขามีตั้งฟังก์ชันมาอยู่แล้วเขาเลือกปั๊บใช้งานได้เลย <coughs> ไม่ไม่ยุ่งยากนะครับผม แต่แรกๆอาจจะงงนะเหมือนผมอะแรกๆผมงงงงว่ามันมันมันเลือกฟังก์ชันยังไงการล็อกฟังก์ชันเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยงงงงมากแล้วก็โดยที่เราเวลาเราไดเราจับอย่างนี้ใช่ไหมมือก็ไปโดนด้านหลังอะไรเงี้ยมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยเปื่อยไปหมดเลยแล้วปุ่มสัมผัสเขาดีด้วยเนาะ แต่ตรงเนี้ย ชอบตรงที่ว่าหนึ่งก็คือเป่าผมแห้งง่ายอันนี้แห้งง่ายจริงๆอันนี้ไม่ไม่ได้อวยอวยเขาว่าได้ได้ไดไมค์มาแล้วไม่ได้แบบนี้นะเป่าผมแห้งง่ายแต่ว่าที่ไม่ชอบเลยก็คือนี่ครับผม สำหรับผมผมว่ามันตรงด้านหลังนี่มันกระลองกองแกงไปหน่อย มันมันไม่ได้กระลองกองแกงธรรมดานะฮะเนี่ยมันมันไม่สนิทด้วยเนี่ย เนี่ย กึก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 แล้วมันแบบไม่เหล็กมันไม่ได้แบบดูดดูดเหมือนฝั่งเนี้ย ถ้าไม่เหล็กได้ขนาดนี้นะโอเคเลยเนี่ยอย่างเงี้ย มันแน่นแบบแน่นแบบจนแบบว่าเออยังไงก็ไม่หลุดแต่อันเนี้ย เนี่ย เห็นไหมมันแบบ ติดเฉยๆอ่ะผมก็เอามือไปโดนหลุดรอบหนึ่งแล้วนะใครจับอย่างนี้ใช่ไหมเราเป่าๆเนี่ยนิ้วนิ้วโป่งไปโดนเงี้ยหลุดเลยเนี่ย เห็นไหมครับอันนี้ก็คือว่าที่ผมไม่ชอบเลย แต่ถ้าอย่างอื่นดีหมดยอมรับเลยว่าเปรียบเทียบกับไดตัวอื่นเนี่ยผมว่าในราคาที่เป็นโปรโมชั่นแล้วก็ไดขาตั้งมาด้วยเนี่ยผมว่า ถือว่า โอเคเลยนะครับผมในราคานี้นะครับผม สำหรับใครที่ชอบนะครับไดตัวนี้ก็ลองแบบไปหาดูนะครับเพราะว่าตอนนี้มันมีโปรโมชั่นอยู่ด้วยนะครับผมเพราะว่าถ้าไม่มีโปรโมชั่นเนี่ยรู้สึกว่า หมื่นสองพัน มั้ง หมื่นสองพัน หมื่นสามพัน จำไม่ได้จำราคาไม่ได้นะครับผมแต่ถ้าโปรโมชั่นของมันรู้สึก ตอนที่ผมซื้อ หกพันเจ็ดร้อย ได้ค่าตั้งมาด้วยนะครับผมแล้วก็นี่อันนี้แล้วก็ที่สำคัญก็คือไอ้ที่ผมชอบนะอันนี้ชอบส่วนตัว แบบโอ้โหก็จัดมาแบบอลังการอ่ะเหมือนตอนที่ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปคลิป <coughs> ก่อนหน้านี้ที่ผมเปิดตัวเขาอ่ะก็กลับไปดูได้นะครับผมย้อนกลับไปดูได้ ส่วนฟังก์ชันอื่นๆก็ไม่มีอะไรนะครับผมนอกจากปุ่มเปิดความร้อนอะไรปกติเลยไม่มีอะไรเลยครับผมถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็กดแชร์กดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ จบแค่นี้นะครับผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ